ปังยัง ลิง โอ้เอ็กโคเลยนะ อะไรกันวะกูงงแผงหลังมันเกิดอะไรขึ้นกูไม่ได้ดูเลย
จะเข้าเกม โคลิ
อะไรของมันวะไอ้เหี้ยแผงหลังกูก็โดน
아 힐러 씨발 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 씨발
โอ้มัน
씨발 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 씨발
นี่มันแดกไมค์กูแล้วพี่
씨발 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 씨발
ว้าวเหรอ
존나 없네.
เออ
씨발 에미
มึงดูดิมึงดูชีแบะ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 ยี่อะไรไม่รู้แม่ง
씨발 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 씨발
กูยังไม่ว่างปิดไมค์ด้วยนะ
씨발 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 씨발
นี่เขาท่องคาถาไม่อยู่เลยวะ
อ๋อเหมือนน้ำโมบ้านเราปะ
เออ
씨발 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 씨발
ไอ้เหี้ย
เหี้ยลมหมดไอ้สัตว์ลมหมด
씨발
เออไอ้เหี้ยกูต้องทำได้แค่แตะรถอะ
อะไรที่ออกจากคอนเทนต์มา
ชีแบะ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 
ชีไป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 
ชีแบะชีแบะไอ้เหี้ยทำไมทีมกูต้องเป็นยาอ่อนด้วยวะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
The best of the worst อ่ะ
เฮ้ยออกมาก่อนไอ้เหี้ยทีม เออออกมาเล่นก่อนนะอย่าเพิ่งชีใบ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 
ตอนนี้น่าจะมี5 คนแล้วได้เสียชีไปชีไปเลยนะ เอาเวนเจอร์ลงพลัง
ชีไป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  I need healing I need healing yeah thank you very much Happy New Year here ชีไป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 ชี
ชีไป ชีไป อย่าลืมคลิปนะเท่
หืม ไม่ลืม
อย่าลืมตัดคลิป
หลับกูหลับดิหลับดิเออหลับมาหลับมา
คอนเทนต์ทั้งนั้นเนี่ยชีไปชีไปเฉย
ไป แต่นะเอาไปแล้วชีไปชีไปชีอ่ะกูดูอยู่กูดูอยู่ ว่าเอ็กโคอ้อมหลัง
เออ
นี่ไง เอ็กโคหน้าตาแปลกๆแต่ก็เหมือนกันแหละ
อ่ะ น่ากลัวเหมือนกัน
มันจะ ulti โอ้โหเอ้ย ไอ้เฮียนั่นมึน ไอ้เฮียนี่ก็มึนกูด้วย
อ่าอ่า
เอาลิงลิงลิง
เขามึน เรามึน
ชีไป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 
ชีไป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 ชี
คือเกมนี้กูจะพยายามไปทำไมวะ
อย่าไปเดี๋ยวมันจะหายชีไป
อ๋อคือมันหายบ้าเหรอ
เออ
ปิดไมค์ไปแล้วไอ้เหี้ยรำคาญสัตว์
เฮ้ย
ชีไปชีไปชีไปชี
แล้วพี่แกขยันพูดด้วยนะ
เออ
เหนื่อยก็แบบพัก แล้วก็ชิบชิบชิบ เออ
นาโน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  ให้ใครวะ โอ้ไม่ได้ให้กูด้วยไอสัตว์ตรงนี้แบบอย่างสวยไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่ใช่จุดศูนย์รวมของจักรวาลวะเนี่ย
เออจริง ไปก่อนเลยแบก อ่า มามามานี่มานี่ ชี้ไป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  ชี้ไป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 กูยังคิดว่ามันยังพูดอยู่อะ
มึงก็ลองเข้าไปดิ
อุ้ย ลิงลิงโยนลิงโยนไอสัตว์ มึงด้วย เดี๋ยวมึง
เออเออ
ใครตามก็ตาม ว้าไปยังวะว้าไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยกูโยนเอาเฮ้ย
เจ๊
เดี๋ยวก็จะได้ เศร้าว่ะชิบาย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  ลิงก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
หยอกนะหยอก
เปล่าหรอก ทีมมันถ้ามันเปลี่ยนตัวมันชนะไปนานแล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ มีภาพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลิงลิงลิงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ละปือ
อุ้ ยกูเกือบยิงเลยไอ้สัตว์
อันนั้นแบบ
แอนนาปี ตอนนี้มันยังชิบะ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  ขอเจอดีว่า ถ้าทีมกูเล่นดีๆนะกูบอกเลย ทีมวัดแตกไอ้สัตว์ กลางทำไมโลก เออกลางทำไมโลก
กลัวอะไรฮาร์ดหรือเปล่า
เฮ้ยขอฮิวหน่อยดิ เออช่างมันดิกูยึด point ดิ พอยต์เอออะไรฮะตีอยู่อะไรฮะตีอยู่ อะไรฮะกูเอาอยู่อะไรฮะกูเอาอยู่
ไม่เอาหออะไรหรอกไอ้ฮะทีมมึงไม่ดีนี่นะตั้งแต่ทีไปชีไปชีไปชีไป
ชีไปชีไปชีลิงมาลิงมาลิงมา ไปไป ไปเออ ชีไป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 
อ่อนชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทีมเฮียอะไรสัส ลิงอันนี้โยนนะอันนี้โยนนะ กูด้วย
อ่ะ คุณจะล้อเล่นกับ Discord เหรอ
เออคุณจะล้อเล่นกับ Discord อ้าวเฮียชีบายโดนแดกไปละ เฮ้ยลิงตายได้ลิงตายได้ไอ้เหี้ย เออโอเคนั่นแหละพี่โดอยู่นู่น มันเห็นกูละ เออยืนไปสัตว์ขอชกทีนึง
ก็เลยหาดุจังวะ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม นี่อีกฝั่งแม่งไม่เอาแล้วไอ้คลิปมึงจะยอมแพ้ไอ้ขี้ชี้ใบนี่เหรอ
อ๋อก็เขาพอปอฟอ่ะ
อ่ะ
เงี้ยไปกดดันเขาเนี่ย
โอ๊ย จัด รอลิงโดด เฮ้ย เฮ้ยไพโม อ่ะขอโทษว่ะ
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรม่วงสวยไอ้เหี้ย
Is you
มองขี้อะไรสัก เออสวย เหี้ยชนะได้ไงวะเนี่ย
How to lose brother เขาแจกปั๊บทั้งเกมจะแพ้
อ๋อเขาสวด คาถาเกาหลีให้กูฟังโอเคโอเคโอเค
เออ
ชีบะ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 
หรอชิบหาย
จริง ไอ้เหี้ย
มันนะ
มันดิ
อ๋อมันโอเค
เออมัน เนี่ยโหไงโหลิงมาช่วยลิงมาช่วยเป็นไง
เออ